วันนี้เราจะมาอ่านสะกดคำกัน เราจะเริ่มกันที่สระเสียงสั้น นี่คือสระอะ มอม้าสระอะ มออะมะ จอจานสระอะ จออะจะ ขอไข่สระอะ ขออะขะ นี่คือสระอิ ทอทหารสระอิ ทออิทิ ปอปลาสระอิ ปออิปิ มอม้าสระอิ มออิมิ นี่คือสระอึ กอไก่สระอึ กออึกึ นอหนูสระอึ นออึนึ คอควายสระอึ คออึคึ นี่คือสระอุ ผอผึ้งสระอุ ผออุผุ สอเสือสระอุ สออุสุ ออ่างสระอุ ออุอุ นี่คือสระเอะ ตอเต่าสระเอะ ตอเอะเตะ ลอลิงสระเอะ ลอเอะเละ นอหนูสระเอะ นอเอะเนะ นี่คือสระโอะ ดอเด็กสระโอะ ดอโอะโดะ ปอปลาสระโอะ ปอโอะโปะ วอแหวนสระโอะ วอโอะโวะ นี่คือสระเอาะ บอใบไม้สระเอาะ บอเอาะ เบาะ สอเสือสระเอาะ สอเอาะ เสาะ ถอถุงสระเอาะ ถอเอาะ เถาะ นี่คือสระเอะ งองูสระเอะ งอเอะ เงอะ ชอช้างสระเอะ ชอเอะ เชอะ ยอยักษ์สระเอะ ยอเอะ เยอะ ต่อมาเป็นสระเสียงยาว นี่คือสระอา มอม้าสระอา มออา มา นอหนูสระอา นออา นา หอหีบสระอา หออา หา นี่คือสระอี มอม้าสระอี มออี มี ตอเต่าสระอี ตออี ตี ปอปลาสระอี ปออี ปี นี่คือสระอือ ลอลิงสระอือ ลออือ ลือ มอม้าสระอือ มออือ มือ ฟอฟันสระอือ ฟออือ ฟือ นี่คือสระอู จอจานสระอู จออู จู หอหีบสระอู หออู หู มอม้าสระอู มออู มู นี่คือสระเอ รอเรือสระเอ รอเอ เร ดอเด็กสระเอ ดอเอ เด คอควายสระเอ คอเอ เค นี่คือสระแอ ขอไข่สระแอ ขอแอ แข พอพานสระแอ พอแอ แพ หอหีบสระแอ หอแอ แห นี่คือสระโอ คอควายสระโอ คอโอ โค บอใบไม้สระโอ บอโอ โบ ยอยักษ์สระโอ ยอโอ โย นี่คือสระออ ผอผึ้งสระออ ผออ ผอ ขอไข่สระออ ขออ ขอ รอเรือสระออ รออ รอ นี่คือสระเออ วอแหวนสระเออ วอเออ เวอ ฝอฝาสระเออ ฝอเออ เฝอ ธอธงสระเออ ทอเออ เธอ ฝึกอ่านกันเยอะๆ นะเด็กๆ